สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ครับสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Home CLO เช่นเคยนะคะ
เซลโอครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะพี่เต๋อ
สวัสดีครับน้องแป้ง
วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันจันทร์ครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้วันลอยกระทงค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ กระทงอยู่ในมือนะคะ
ครับผม
วันนี้พี่เต๋อมีแผนจะไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ยังไม่มีแผนนะครับผม
อ้าวทำไมอะคะ
พอดีไม่มีคู่นะครับ
ว้ายตายแล้วทำยังไงดีคะ
กำลัง ว่าจะไปหาคู่แถวๆเนี้ยครับผม
ว้าย แต่ว่าหนูก็ยังไม่มีคู่นะคะ
ครับผม
ไปไหมคะ
ก็ดีนะครับ
อุ้ย
อุ้ย
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ครับผมไปกันเลยนะครับผม
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ พี่
พี่ตู่ธนดิตอ้นปั่นนะครับเป็นสมาชิกใหม่ของพวกเราในวันนี้เป็นวันแรกเป็นชาว
ตู ว้าว ชาว
CLO นะครับ
CLO ค่ะ
ครับแล้วไม่ทราบว่าวันนี้พี่ตู่ไปลอยกระทงหรือเปล่า
เราลอยตรงบันไดเลื่อนที่เลยดีไหม
ว้า
ไม่ใช่เล่นเล่นมุก
ว
ครับ
นิดหน่อย
แล้ววันนี้จะไปลอยกระทงกับใครครับ
พี่ว่าแค่จะไปลอยกระทงกับลูกสาวพี่เนาะที่ไหนหรือเปล่าที่ไอคอนสยาม
ว้า
ว้าว
วทีเด็ดเลย
ทำไมลูกสาวนี่มี
อ๋อยังโสดยังโสดยังโสดมีดีกรีเป็นคุณหมอ
อ๋ออ๋อโอ้
ว้า วพี่เต๋อพอจะมีลุ้นไหมคะ
ต้องลองดูครับผม
ต้องถามคุณพ่อก่อนนะคะ
อย่า ยกฐานะเรียกพ่อนะ
ว้าว
ยินดียินดี
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะวันนี้พี่ตู่เข้ามาอยู่ที่ CLO วันแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โห รู้สึกมันปลื้มใจตั้งแต่ก่อนที่เข้ามาแล้วนะตั้งแต่วันการเตรียมตัวตั้งแต่วันเสาร์ที่มีการมูฟของมูฟรายการจนกระทั่งถึง
ค่ะ ค่ะ
มาวันนี้เลยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ให้ความประทับใจมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันเพิ่มดีกรีขึ้นไปเรื่อยๆ
เยี่ยมเลยค่ะ
นะครับก็คิดว่าจะคงสถานะอย่างนี้ไปตลอดไปแล้วเราเป็นพี่เป็นน้องกัน
ว้า ว ค่ะ
ครับแล้วสุดท้ายนี้พี่ตู่อยากฝากอะไรถึงวันลอยกระทงครับผม
ก็ในวันลอยกระทงนี้เป็นประเพณีของไทยเรานะมันก็เหมือนกับว่าเราไปขอขมาพระแม่คงคานะครับลอยทุกข์ลอยโศกต่างๆเคราะห์กรรมต่างๆที่ผ่านมาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยให้มันไปกับสายน้ำแล้วเราก็จะรับความชุ่มชื่นความชุ่มเย็นนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ในทีม CLO ทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยเป็นวันดีละเราลอยสิ่งที่เป็นเคราะห์สิ่งที่เป็นโศกสิ่งที่โรคเป็นภัยออกไปและรับสิ่งที่ดีๆเจริญรุ่งเรืองทุกๆคน
อ๋อ
นะครับมีความน่ารักในครอบครัวของ
ค่ะ
CLO เหมือนกันขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ว้า ว วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตู่นะคะ
ยินดีครับยินดียินดียินดีครับน้องๆทั้งสองท่านยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ CLO ครับ
ครับแล้ววันนี้น้องจีจี้ไปลอยกระทงที่ไหนครับผม
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
นะครับแล้วสนใจไปลอยกับพี่ไหมครับ
อุ๊ยพี่เต๋อพี่เต๋อต้องรอคิวไหมคะ
อืมคิวรอนานแค่ไหนก็จะรอครับผม
อุ๊ย
แล้วสุดท้ายนี้น้องจีจี้มีอะไรจะฝากถึงพี่ๆน้องๆ CLO ไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากวันลอยกระทงนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ ลอยกระทงไปลอยกับครอบครัวหรือว่าไปลอยกับแฟนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดี ไหลไปกับกระทงอะไรที่ ดีก็ขอให้ย้อนกลับมาหาตัวเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกับน้อง
ฝนค่ะ
ครับไม่ทราบว่าวันนี้น้องฝนไปลอยกระทงที่ไหนครับ
ยังไม่รู้เลยค่ะกลัวกระทงจะหลงทางค่ะ
ว้าย
แล้วหลงพี่แม่ครับ
วันนี้น้องฝนทำกระทงหรือยังคะ
ยังเลยค่ะว่าจะหาข้างๆแถวนี้แล้วค่ะ
ว้ายพี่เต๋อให้น้องดีไหมคะ
จะดีเหรอครับ
ว้ายงั้นสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้น้องฝน ฝากอะไรถึงพี่ๆ CLO ด้วยนะคะ
ค่ะก็ลอยกระทงปีนี้นะคะก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยลอยออกไปกับสายน้ำนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆพัดเข้ามาค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันลอยกระทงนี้นะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับพี่
พี่แอดครับ
แล้วก็พี่
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้พี่แอร์จะไปลอยกระทงที่ไหนคะ
คงไปลอยแถวบ้านนะครับไปกับครอบครัวเนาะก็
อืม
ธรรมดาคนมีครอบครัวแล้วพี่ตีไปกับใครครับเนี่ย
พี่ตีลอยกับใครคะ
ผมยังไม่มีคู่ที่จะไปลอยเลย
นี่
ว้า
ใช่
ว
ใครว่างลอยกับพี่ตีได้นะคะ
แต่ว่า <laughs> กำลังหาอาสาสมัครอยู่ ว่าใครพร้อมที่จะไปลอยกับพี่บ้าง
อืม
แต่ถ้าไม่มีนะก็คงกลับบ้านแล้วไป หอมแก้มภรรยาสักฟอด
อ้าว อ้าวยังไง ยังไง
ยังไง
ได้คะมีอะไรฝากถึงพี่ๆน้องๆ เซลโอบ้างคะ
CLO ไหมคะ
พี่ตี
ก็ ในวันลอยกระทงนี้ก็ขอใครที่มีความทุกข์นะครับก็ไปลอยกระทงแล้วก็เอาความทุกข์ทั้งหมด ปล่อยลงแม่น้ำไปซะนะฮะเสร็จแล้วก็ขอให้อวยพรในวันลอยกระทงเนี่ยขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะในปี 2567 แล้วคุณจะโชคดี
อืม เยี่ยมเลยค่ะพี่แอดค่ะ
เช่นกันนะครับเหมือนพี่ตีเลยอะไรไม่ดีนะครับลอยไปกับกระทงเลย
อืม
ปล่อยลงไปกับแม่น้ำเลยแล้วเอาแต่สิ่งที่ดีกลับมา
อืม
แล้วพร้อมเผชิญโชคชะตาในปี2567ต้องฝ่าฟันต้องเข้มแข็งก็สู้รบตบมือกับทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปครับ
อืม
แล้วขอให้ทุกคน เขาเรียกว่า มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนครับ
โอเค วันนี้เราขอบคุณพี่แอดกับพี่ติมากๆนะคะ
กับพี่ติมากๆนะค
อย่า
ขอบคุณค่
ะ
ลืมนะ
ขอบคุณคร
ะ
ครับ สวัสดีครับ
ับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ พี่ปุ้นย้ายมาจาก
ครับ
AL นะคะ
ใช่ตึกเพชรบุรีครับ
พี่ปุ้นครับ
เอสครับผม
อื
ครับผม
ม
ครับแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าพวกพี่ไปลอยกระทงที่ไหนครับ
ครับ พี่เหรออ่ะปุ้นก่อนสิ
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปลอยที่ไหนอ่ะ
พวกนี้เขา ความรักใหม่ให้เขาคุยก่อน
ฮะ
ว้าย
มีด้วยเหรอ
เอาสิแหมมันก็เห็นเพิ่งได้เมื่อคืนเองไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เออ เอาดิลองคุยไปก็ไปทวงไหน
พี่ปุ้นมีคู่แล้วเหรอคะ
จริงอ่ะ
อืม
ยังไม่รู้ตัวเลย
อื
แล้วคืนนี้เราจะไปลอยกับใครล่ะ
ม อ้าวไม่ก็เขาถามคุณอยู่ครับคุณก็ไปถามเขาคืนอีก
อ๋อเหรอถามพี่เหรอ
ใช่พี่ปุ้นไปหลอกใครคะ
วัด แถวไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าสิ
ลอยวัดนี่คือเอากระดูกไปลอย
แป้งลอยแถวไหนครับ
หนูไม่รู้ว่าจะไปลอยที่ไหนแล้วเพราะว่าไม่มีคู่ลอยอะค่ะ
<laughs> ไปวัดเนี่ย
อ๋องั้นคืนนี้ไปด้วยกันเลย
เอาแล้วสิ
นั่น
นี่
จะดีเหรอคะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อืม
ต้องถามคนที่บ้านก่อนหรือเปล่าคะ
ที่บ้านยังไม่มี
อ๋อ
มีที่นี่ใช่ไหม
นี่ แล้วพี่แอดเอาไปร้อยไหนล่ะ
แต่ โอ้อันนี้ลอยกระทงเนี่ยไม่เคยลอยมาตั้งแต่เลิกแบบเริ่มมีเมียแล้วก็มันนะ มันจะไปลอยอะไรมีแต่
เอาเมีย
เอาถ้าอยากจะลอยจริงๆนะก็วันนี้เหรอ
คืนนี้ก็เอาเมียไปลอย
เออก็เดี๋ยวแหม น้ำคลองแสนแสบผมอยากลอยคลองแสนแสบนะเอาจริง
อ๋อ
เพราะว่าอยากให้น้ำนี่มันใสสะอาดแล้วก็หอมหวนชวนดมอะไรพวกนี้นะ
อืม
แล้วก็เป็นเส้นทาง อะไรการเดินทางของหลายๆคนก็อยากให้แม่น้ำนี้ยังคงอยู่แล้ว ให้มาสวยสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะเกี่ยวกับใคร <laughs> ตอบมั่วตัวหมดยังไงไงน้อง
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้พี่ปูนฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆ CLO นิดนึงค่ะ
ฝากสิ
ลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าออกจากตัวเรา
ไปเข้าคนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
เอ๊ะ แล้วเราเอาแต่ความอันดีๆจากแม่น้ำคงคาเข้าไปในกระเป๋า
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม และส่วนพี่คนนี้นะครับผม
ส่วนพี่เอสเหรอพี่เอสก็อยากให้ทุกคนก็คือ อดทนแล้วก็เอาความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเหมือนปุ้นว่าครับเอาส่งให้กับ พ่อแม่คงคาไปแต่ว่าต้องบอกพ่อแม่นิดหนึ่งนะเพราะพ่อแม่คงรับมาโอ้โหไม่รู้กี่ท่านแล้วนะความทุกข์ความอะไรแต่ว่าแล้วก็ให้มีสิ่งดีๆวนกลับมาเข้ากับตัวเองและพวกเราทุกคนด้วยกันครับพี่น้องนะ
เยอะเยอะเยอะ
ได้มีความสุข
รักโลก
รักโลกอะไรนะ
รักโลกอย่าลอยพวกเนี้ยอย่าลอย
อย่า เอาอยู่กล้วยตอนนี้โอ้โหบ้านนะกล้วยอันนี้หมดไปหลายต้นแล้วใช่ไหมเนี่ยเราอะทำได้ว่าเอามาเป็นกระทงหมดเลยเอามาขายนะวันนี้คุณก็เตรียมตั้งขายเรียบร้อย
ไม่มีกินละ
โอเค
โอเคก็ให้มีความสุขทุกคนนะครับในวันลอยกระทงนะครับนะครับขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับน้อง
น้องไอซ์ค่ะ
นกครับ
ครับแล้ววันนี้น้องนุกไม่ทราบว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนครับผม
ลอยแถวบ้านครับ คลองสามครับผมปทุมธานี
แล้ววันนี้มีกระทงหรือยังคะ
ยังครับเดี๋ยวซื้อแถวบ้านเอาครับ
แล้วก็ไปหาคู่แถวนั้นหรือเปล่าครับผม
ไม่ครับไม่หาครับยังเรียนไม่จบครับขอเรียนก่อน
ดาราตอบแบบดาราอะไรอย่างนี้เนาะโอเคแล้วน้องไอซ์ล่ะคะ
น้องไอซ์เดี๋ยวไปหาของทานค่ะไม่ได้ลอยกระทง
เพราะว่า
ไม่ลอยแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะ แต่เอาแต่ละคนสะดวก
แล้ววันนี้จะไปขึ้นเวทีกี่โมงคะ
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ผู้จัด
อ๋อโอเคค่ะ สุดท้ายนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องไอซ์ฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ CLO เนื่องในวัน ลอยกระทงนิดนึงนะคะ
ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขนะคะก็ออกไป จับจ่ายใช้สอยเนาะอุดหนุนกันจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ขอให้วัฒนธรรมนี้ก็อยู่ไปนานๆนะคะสนุกดี
ครับและน้องนุ๊กล่ะครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับแล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ขอพรให้พี่ๆน้องๆนะคะชาว CLO ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะในวันลอยกระทงอะไรไม่ดี อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจหมดกำลังใจนะคะขอให้กระทงที่เราได้ลอยไปนำสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วก็ไหลย้อนมาในแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้กับพวกเรานะคะ
ครับผม
ส่วนพี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็ ในวันลอยกระทงนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อย ทิ้งมันไปนะครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เราไปลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ
ครับผม แต่
อย่าลืมฝากช่องเรานิดนึงค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง Home CLO ค่ะ
ลอยกระทง ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ